สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำปรับตัวลดลง และมีการแกว่งตัวในระหว่างการนับคะแนนเลือกตั้งสหรัฐเมื่อวานนี้ โดยราคาทองคำปรับเปลี่ยนราคาด้วยกันทั้งสิ้น 33 ครั้ง โดยในช่วงต้นราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นไปที่ระดับ 44,100 บาทต่อบาททองคำ จากการอ่อนค่าอย่างรวดเร็วของค่าเงินบาท โดยเมื่อวานนี้ค่าเงินบาทเปิดที่ระดับ 33.58 บาทต่อดอลลาร์ และเคลื่อนตัวระหว่าง 33.54 ถึง 33.39 บาทต่อดอลลาร์ และปิดที่ระดับ 34.39 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้ทะลุระดับ 34.35 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ภาพรวมของราคาทองคำตลาดโลก ปรับตัวลดลงต่อเนื่อง จากเมื่อวานที่เปิดระดับ 2,743 เหรียญ ก่อนร่วงหลุดระดับที่ 2,700 เหรียญในช่วงเวลา 13 นาฬิกา ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาที่ระดับ 2,733 เหรียญ และร่วงหลุดระดับ 2,700 เหรียญอีกรอบในช่วง 18 นาฬิกา เรียกได้ว่าราคาทองคำมีการแกว่งตัวอย่างมาก ขณะด้านการเมืองของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้รับดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสมัยที่ 2 คนที่ 47 ซึ่งมีนโยบายหลักที่น่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำดังนี้ 1. การลดภาษีบริษัทในสหรัฐจาก 21 เหลือ 15% ซึ่งน่าจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นดาวโจนส์และทำให้นักลงทุนหันไปเข้าสู่ตลาดหุ้นมากขึ้น 2. การตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าของสหรัฐเสียเปรียบ โดยพุ่งเป้าไปที่สินค้าจีน 60% ขึ้นไป ซึ่งประเด็นดังกล่าวมีผลกระทบต่อตลาดโลก และมีโอกาสทำให้ราคาสินค้าในประเทศปรับตัวสูงขึ้น และเงินเฟ้อสูงขึ้นเพิ่มด้วย ทำให้เฟดน่าจะปรับลดดอกเบี้ยได้น้อยลง หรือในทางกลับกันอาจปรับขึ้นดอกเบี้ยแทน หากอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ 7-8% ซึ่งถือเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำ 3. มีโอกาสผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นจากนโยบายขาดทุนของการค้าที่เพิ่มขึ้น ทำให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น เป็นเหตุให้เฟดมีโอกาสตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูง และดำเนินนโยบายไปตามเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ 4. นโยบายยุติสงครามยูเครน ซึ่งหากทำได้จริง จะส่งผลให้ราคาทองคำลดความสำคัญในการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยลง ดังนั้นวิเคราะห์ได้ว่าภาพรวมเป็นการขึ้นเป็นประธานาธิบดีทรัมป์น่าจะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำตลาดโลกอย่างมากในแง่ทิศทางขาลง ทำให้เมื่อคืนราคาทองคำร่วงหลุดระดับ 2,750 เหรียญ ลงมาที่ 2,655 เหรียญ หรือลงมาประมาณ 98 เหรียญ ในส่วนกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออกที่ 3.44 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 883.46 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำในเชิง Fibonacci Retracement 61.8% อยู่ที่ระดับ 2,676 เหรียญ ขณะที่ราคาทองคำร่วงหลุดระดับที่ 2,655 เหรียญ ซึ่งภาพรวมหากราคาทองคำหลุด Fibonacci Retracement 61.8% มีโอกาสราคาทองคำจะพักตัวและอาจเปลี่ยนทิศทางจากขาขึ้นเป็นขาลงได้ หากภายใน 1 สัปดาห์ ราคาทองคำไม่สามารถดีดกลับขึ้นมาเหนือ 2,680 เหรียญได้ สำหรับวันนี้ราคาทองคำคาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 2,620 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,700 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,645 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,725 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,635 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,715 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 42,900 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 43,500 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,620 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,610 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,700 เหรียญ แนวต้านที่ 2 2,710 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ